Dengan kakung.
วิถีชีวิตของชาวเลมีอาชีพหลักคือการประมงบริเวณชายฝั่ง สังคมชาวเลมอบหมายให้เป็นภาระของหญิง แต่การประมงในน้ำลึกเป็นภาระของชาย บูบูอีกัดเป็นเครื่องประมงน้ำลึกที่ได้ปลามากกว่าการบริโภคในครัวเรือน ปลาที่ได้จากบูบูอีกัดจึงเป็นรายได้หลักของครอบครัว ชาวเลเตรียมไม้ไว้ทำบูบูอีกัด เปอหาสามท่อนเป็นฐานบูบูอีกัด ปล้อยวางทับบนเปอหา ใช้เถาวัลย์มูสัง ยับหยิว เถาส้ม หรือหวาย เป็นโก๊ะไม้โค้งจำนวน 3-4 แถว ตรึงด้วยเหร่หมาด ซ้าย ขวา และบนกลาง ติดตั้งหยียะไว้ประตู อุไรมานางาสองท่อนติดโก๊ะท้ายสุด เมื่อโครงสร้างบูบูแข็งแรง จึงถักเส้นลวดเป็นลวดลายตานกเปล้า ถักรอบบูบู ยกเว้นด้านบนหลังเต่าบูบู ชาวเลรู้ธรรมชาติปลาปักเป้าปากคม จะไม่กัดแทะด้านบนหลังเต่าบูบู จึงใช้ตาข่ายอวนคลุมแทนเส้นลวด บูบูอีกัดจะต้องวางในน้ำทะเลลึก ชาวเลลำเลียงบูบูอีกัดลงเรือ นำบูบูอีกัดไปวางในแหล่งบาคัด รอวันกู้บูบูอีกัดตามภูมิปัญญาของชาวเล ชาวเลเตรียมไม้ไว้ทำบูบูหนุย เตรียมไม้เปอหาสามท่อน เป็นฐานบูบูหนุย ปล้อยวางทับบนเปอหา จากนั้นนำเถาวัลย์ตัดเป็นส่วนเพื่อประกอบเป็นสี่เหลี่ยม ใช้เถาวัลย์มูสัง ยับหยิว เถาส้ม หรือหวาย เป็นโก๊ะไม้โค้ง ตรึงด้วยเหร่หมาด ซ้าย ขวา และบนกลาง ติดตั้งหยียะไว้ประตู อุไรมานางาสองท่อน ทำอุไรมานางาติดโก๊ะท้ายสุด เมื่อโครงสร้างบูบูแข็งแรง จึงถักเส้นลวดเป็นลวดลายตานกเปล้า ถักรอบบูบู มีการคลุมใบเต่าร้างบนหลังเต่าบูบูหนุย เพื่อล่อหมึกให้เข้าไปซ่อนตัวในบูบูหนุย
Lihai aye cap angen, lihai langek cap bitak.
ตันยงตันยง ยงไรแล้วน้อง ยงดอกเม็ดขาว มาเที่ยวลันตาตะนองสาว กะลุยเรื่องราวให้ได้แล วิถีชาวเลร้อยๆ ทั้งเพลอบอวนใส่แห กะลุยเรื่องราวให้ได้แล อย่ามัวเชือนแชแวะเยี่ยมชม วางเบ็ดตกปลาสืบทอดกันมานับเนิ่นนานนม วางไสวางอวนตามนิยม ดินฟ้าน้ำลมเชี่ยวชำนาญ